นักลงทุนกับนักเทรดจะต่างกัน นักลงทุนจะลงทุนแล้วหวังผลระยะยาวเพื่อเก็งกำไรนะคะ ในระยะยาว แต่สำหรับนักเทรด จะเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ ขายถูกซื้อถูกขายแพงขอโทษค่ะ ซื้อถูกขายแพง ซื้อแพงขายแพงกว่า แต่มีข้อควรระวังคือการเทรดนั้นมีความเสี่ยง ทุกคนต้องมีการวางแผน ต้องมีการรับมือ ถ้าซื้อแพงแล้วเกิดดอยต้องทำยังไง ซื้อถูกแล้วมันดันถูกลงไปอีก เราจะทำยังไงนะคะ ทุกคนต้องมีแผน รองรับนะ แต่สำหรับใครที่ทุนน้อยแบบแอดนะสำหรับใครที่ทุนน้อยแบบแอดนะ ทีละ500 1,000ก็สามารถที่จะ DCA ไปได้เรื่อยๆเลย ไม่ต้องคิดมาก ถ้าคุณบอกว่าโอเค คุณดอยอ่ะ คุณเครียด คุณ ฟังแอดไว้เลยนะ แอดผ่านทั้งดอยสูงมาก ดอยเตี้ยมาก ราคาต่ำมากราคานรกแตก ราคาเทขาย ราคา sell คือผ่านมาหมดทุกราคาแล้วนะคะ หมดทุกราคาแล้ว แต่ยังไม่เห็นราคาอนาคต แต่ยังไม่เห็นราคาอนาคตนะคะ แอดถือได้ ทุกคนก็ถือได้ อย่าไปท้อ ขอแค่มันเป็นเงินเย็น แต่ไม่ใช่เงินเย็นนี้ต้องใช้ซื้อกับข้าวนะทุกคน เงินเย็นก็คือเงินเย็น เงินเย็นคือเงินที่เราสามารถที่จะสูญเสีย หรือเราไม่เครียดกับมัน ถ้ามันลดลงจาก100เหลือ1บาท นะ หรือจาก 1,000 เหลือ1บาท เราจะต้องไม่เครียดกับมัน แต่ถ้าเงินเนี่ยเย็นนี้ต้องซื้อกับข้าวกินนะ ต้องซื้อต้มยำกุ้ง ต้องซื้อก๋วยเตี๋ยว ต้องซื้อข้าว ห้าม นะคะ ให้ระมัดระวังในการเข้าเทรด